มาพี่น้องส่งงานครับ วันนี้วันที่เจ็ดเนาะวันอาทิตย์ครับ นี่ครับน้ำลดลงเยอะครับที่ทำคลิปเมื่อเช้านะครับให้นานาดูนะครับ ก็ได้ตัวอยู่นะครับ น้ำลดเยอะเลยนะครับ ดูครับน้ำ ลดลงหลายเลยครับลดโคตรเร็วครับน้ำ นี่นะครับ ก็เอาอ้อยเก่ามาทิ้งครับ ก็เลยมานั่งตกเล่นๆครับ ก็ได้ไซส์ใหญ่มาหนึ่งตัวครับมาดูครับผลงานครับ อ่า อ่าได้ไซส์ใหญ่มาหนึ่งตัวครับพี่น้อง ปลาก็โลกว่านะครับพี่น้องไข่เหมือนเดิมแล้ววะนี่ตัวนี้ อ่าพี่น้องดู เป็ดๆเลย วันที่เจ็ดมาอีกแล้วหนึ่งตัวแหมหมานตัวใหญ่จริงปีนี้ผมครับ ปลากดแม่น้ำมูลนะครับ ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ ดูหัวครับตัวเดียวคุ้มเลยครับ ก็น้ำมูลก็ ลดลงเรื่อยๆนะครับ ไม้ก็เริ่มจะหาตกยากแล้วครับอันนี้เป็นปูนเนาะลาดปูนนะครับ ปลา เข้าเหมือนที่ผมบอกเมื่อเช้าครับ กินแล้วก็ถอยกินแล้วก็ถอยนะครับพี่น้อง กินมาทีละตัวสองตัวแล้วก็หายครับ แล้วก็ขึ้นมาใหม่ อัดเลือดถึงจะขึ้นมาใหม่ครับทีละตัวสองตัวครับ ก็รอพายุเนาะรอพายุเข้าแล้วครับพี่น้อง พายุก็มาคืนนี้แล้วครับ น่าจะตกประมาณ เก้าโมงถึง ประมาณเริ่มตั้งแต่เก้าโมงประมาณนะครับ ก็ น่าจะ ตก ตอนเช้านะครับฝน เอาไอ้เก่ามาทิ้งครับ ก็ได้ปลาอยู่นะครับ ให้ดูปลาอีกรอบครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อม่าหมักเหมือนเดิมครับ เหยื่อม่าหมัก นี่ครับกระปุกนี้ครับเหยื่อม่าหมักครับ เดี๋ยว จะทำขายปีนี้นะพี่น้อง ใครรอก็ เตรียมไว้เลยนะครับ ประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับจะทำขายแล้วนะครับ น้ำสวยน้ำสวย ถ้าเป็นน้ำใหม่ๆเนี่ยจุ่มตูดใต้ตูดนี่กินเอากินเอาเลยครับแบบนี้ครับ น้ำวันนี้ครับ ยกจุ่มยกจุ่มไม่เหลือครับ ผมว่ากินแน่นอนครับ วันนี้น้ำลด ลงเยอะเลยครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ออกมา ทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูเนาะก็ นอนไม่หลับเลยออกมาดูครับ ก็ได้ปลาอยู่นะครับ น้ำสวยน้ำสวย ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ สวัสดีครับ